ความเดือดร้อนเรื่องสินค้าการเกษตร เจอกับปัญหาราคาตกต่ำอย่างหนักที่สุดนะคะ
ถึงแม้ว่าเราจะล้ม แต่วันนี้เราจะลุก ยืน ก้าว จับมือ ไปด้วยกัน แบ่งปันเพื่อกันและกัน เป็นกำลังใจให้กัน เป็นพลังให้กัน สู้ไม่ทิ้งกัน เพื่อก้าวสู่วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าไปด้วยกัน คูโบต้าเคียงข้างสร้างอนาคต